มะม่วงแช่อิ่ม รสชาติก็สิออกเปรี้ยว ย้อนวัยค่ะ ขนมย้อนวัย ครับผม ถุงละ 5 อันนี้เป็นขนมสหกรณ์นะคะ แก้ง่วงค่ะ ส่วนมากคุณครูจะกินแก้ง่วง มะม่วงแช่อิ่ม รสชาติก็สิออกเปรี้ยว อมหวานนะคะ ย้อนวัยค่ะ ขนมย้อนวัย เป็นเกลือนะคะ บ่แม่นพริก เป็นเกลือ
อันนี้ผู้ขายเหรอคะ
อะไรลูก
นี่ค่ะ
มะม่วงแช่อิ่ม รสชาติก็สิออกเปรี้ยว ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะ เบิดพอดี สวัสดีค่ะ ครับผม กินแล้วก็ตาส้มตาหวาน <laughs> ย้อนวัยค่ะ ขนมย้อนวัย ก็สิมีพริกให้คือกัน แล้วก็ปิ้นขึ้น เพิ่นสิมีพริกให้อยู่เด้อค่ะ เพิ่นสิมีพริกให้อยู่เด้อค่ะ กินแล้วก็ตาส้มตาหวาน <laughs> ไม่ได้ขายลูก ไม่ได้ขาย
มันไปอยู่ในกล่องค่ะ
โอ้ มันอยู่ในกล่องเหรอ คุณครูไว้เฉยๆ มะม่วงแช่อิ่ม รสชาติก็สิออกเปรี้ยว ถุงละ5อันนี้เป็นขนมสหกรณ์นะคะ แก้ง่วงค่ะ ส่วนมากคุณครูจะกินแก้ง่วง กินแล้วก็ตาส้มตาหวาน <laughs> ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะหมดพอดี สวัสดีค่ะ อมหวานนะคะ ถุงละ5อันนี้เป็นขนมสหกรณ์นะคะ แก้ง่วงค่ะ ส่วนมากคุณครูจะกินแก้ง่วง ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะหมดพอดี สวัสดีค่ะ อมหวานนะคะ เขาเอิ้นบักม่วงแช่อิ่มเนาะค่ะ ครับผม กินแล้วก็ตาส้มตาหวาน <laughs> ทั้งกินทั้งตาส้มตาหวาน ย้อนวัยค่ะ ขนมย้อนวัย ครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาย้อนวัย เคยกินกันบ่ค่ะ เคย ทั้งกินทั้งเปรี้ยว ค่ะลูก อมหวานนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาย้อนวัย เคยกินกันบ่ค่ะ เคย เป็นเกลือนะคะ บ่แม่นพริก เป็นเกลือ กินกันไหมคะ มะม่วงนะคะ บักม่วงดองนะคะ บักม่วงดอง สมัยแต่กี้กะสิถุงละบาทเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นกะสิขาย เพิ่นสิมีพริกให้คือกัน แล้วก็ปิ้นขึ้น เพิ่นกินทั้งตาส้มตาหวาน กินแล้วก็ตาส้มตาหวาน เพิ่นกินทั้งตาส้มตาหวาน หืม
นี่ผู้ขายเหรอคะ
อะไรลูก
นี่ค่ะ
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 ทั้งกินทั้งเปรี้ยว ค่ะลูก ย้อนวัยค่ะ ขนมย้อนวัย เขาเอิ้นบักม่วงแช่อิ่มเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาย้อนวัย เคยกินกันบ่ค่ะ เคย หืม
นี่ผู้ขายเหรอคะ
อะไรลูก
นี่ค่ะ
ครับผม เขาเอิ้นบักม่วงแช่อิ่มเนาะค่ะ ทั้งกินทั้งเปรี้ยว ค่ะลูก กินแล้วก็ตาส้มตาหวาน <laughs> อมหวานนะคะ เขาเอิ้นบักม่วงแช่อิ่มเนาะค่ะ เขาเอิ้นบักม่วงแช่อิ่มเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาย้อนวัย เคยกินกันบ่ค่ะ เคยถุงละ 5